วันนี้มีการ ทำบุญวันเกิดทำบุญวันตาย มันของเกี่ยวเนื่องกัน เพราะคนทุกคนก็ต้องเกิดมาเกิดมาก็ต้องตายเป็นธรรมดาของโลก แต่คนเราแยกออกไป เกิดมาก็ดีใจตายไปก็เสียใจแต่มันอันเดียวกัน สำคัญอยู่ที่ว่าในระหว่างเราจะทำอย่างไรบ้าง เพราะเวลาของเรามันน้อยนักถึงจะอยู่ร้อยปี มันมันหมดไปมันหมดจริงๆ จะเอาคืนมาไม่ได้จะเก็บเข้าก็ เข้าแฟ้ม เปิดมาดูดูเล่นมันก็ไม่ได้ความทรงจำของเรามันก็เสื่อมไปเสื่อมไป เราจะมีอะไร นอกจากความดีที่เราสร้างขึ้นมา เป็นเพราะเหตุนี้ที่พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ ว่าเราก็ต้องเป็นคนที่มี สติและก็มีความไม่ประมาท ท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีในจิตใจของเราออกจากความไม่ประมาท เพราะเราเห็นความสำคัญของการกระทำของเราทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ เราทำดีด้วยเจตนาที่ดีก็ผลก็ต้องออกมาดี และผลนี้มีมีทั้งสองอย่างคือความสุขในปัจจุบันและก็ความสุขในในเบื้องหน้า เราทำชั่ว ถึงแม้ว่าเราจะชอบทำแต่ใจนั้นมันก็ไม่ชอบ ยิ่งผลที่จะออกมาในระยะยาวมันก็ไม่ดี มันอยู่ที่เราจะเลือกเราจะเลือกแบบไหน เพราะเราเลือกตลอดเวลาแล้วเวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไป เราจะเอาอะไรเป็น สาระแก่นสารจากเวลานี้นอกจากความดีที่เราสร้างขึ้นมา โดยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หลักสามอย่างนี้ เป็นความสุขที่ ไม่เบียดเบียนใครไม่มีโทษ เราให้ให้ทานเราเองก็มีจิตใจกว้างขวางขึ้นมา เหมือนเราอยู่ในบ้านที่กว้าง คนที่ไม่ให้ทานมันก็เหมือนคนที่อยู่ในบ้านที่แคบ มันคับแคบอยู่ตลอดเวลา คนรักษาศีลก็ใจกว้างเหมือนกันก็นึกถึงความสุขของเขา ไม่อยากจะเบียดเบียนเขา คือยกระดับ ยกระดับจิตใจของเรา การภาวนาก็ยิ่ง ทำจิตใจของเราให้เป็นใจที่ดีขึ้นมาเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ เราจะทำอะไรลงไปก็รู้ตัวว่าทำเพื่ออะไรท่านจะได้ผลยังไง มีจุดประสงค์ยังไง แต่มันสิ่งที่ดีด้วย เพราะการกระทำของเรานี่มันสมบัติของเราโดยแท้ เพราะฉะนั้นเราแต่งให้สมบัติของเราดี ต้องมีโอกาสทุกเวลาแค่จะอยู่นะอยู่บ้านนั่งเปล่าๆไม่มีธุระหน้าที่อะไรก็กำหนดดูลมหายใจได้ เรียกว่าสร้างความดีขึ้นมาอย่าให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติจริงๆเป็นผู้มีความไม่ประมาทจริงๆ ในความไม่ประมาทท่านก็บอกว่าเป็นมงคล ในหลักสูตรที่เขาสอนนักธรรมสำหรับฆราวาสก็มีเรื่อง ศาสนาพิธีก็บอกว่า วันวันตายเนี่ยเราทำบุญเกี่ยวกับวันตายมันอาวะบางคนมันไม่มงคลที่จริงมันไม่ใช่นั่น เพราะเราเป็นโอกาสที่จะได้สติขึ้นมา เป็นมงคลของเรา เราจะได้ใช้ชีวิตของเราในทางที่ถูกที่ได้ประโยชน์เต็มที่